เลี้ยงเราไม่ได้อดไม่อยากปากจ้อมๆแล้วคือ
อยาก
อากวางแท้ <laughs> ตอนเบ้าคือจ้อมๆนี่น้ำกินมันคือกวางแท้
บักไงหนึ่งกิน
เอออาอยู่ตากลมมองกล้อง <laughs> หักบ่ทุเรียนแม่ฉัน เม็ดบ่มีเต็งดอกพี่น้อยมีแต่เม็ดรีบๆ
เยอะ
พี่น้อยก็ให้เก็บไว้ให้อ่ะ
นี่เตียงตัวเนี่ย มันพอท่านได้เหี่ยวซื่อๆดอก เนาะ
มันบ่เต็ง เม็ดแดงๆมันต้องอัน มันรีบให้ปลาแหลบอยู่
เก็บไว้โลด เดี๋ยวมันประเทศของมันจนขึ้นเลยล่ะ
แกนไหนบ่มีมันก็จะขึ้นอยู่หรอก
วะ
จ้า
เจ้าบอกข่อยเอาหมากทับทิมมาใส่ตาข่อยตาข่อยมั่วจนสิบ่เห็นหู
เอาเจ้ามีสมากทับทิมอยู่บ่
บ่ ข่อยไปบ้านยายเสริมยายตาเอามากินบ่เหมือด
โอ้ยคือเอาพวกคือบ่เอามาเพียข่อยแน่
กับบ่มันบ่หลายนะ
โอ้เออ
ข่อยเอามาใส่อันสองเทียเทียละ2 เม็ดเม็ดละข้าง ตาข่อยมั่วอยู่นี่ข่อยยังบ่เห็นอีหยังเท่าใดข่อยเหลียวเบิ่งเจ้ามืดตึ๊บเลยนะ
เจ้าก็อย่าไปหาเห็ดเด้อล่ะยาย
เจ้าอย่ามาหาบอกข่อยอีกแล้วบาด
บ่แม่นได้อืด
ฮะ
ข่อยยอดหางจระเข้ข่อยแจ้งจ้างปางเด้
เออคันจอหยอดหางจระเข้ข่อยก็หยอดล่องเบิ่งแล้วตาข่อยก็มั่วมันบ่มันคนละโลก
เออ
มันบ่ถึกสโลกก็เจ้า
เออมันบ่ถือ
มันบ่ถึกโลก
มันบ่ทันแกล้งซื่อๆล่ะมังอืด
มื้อเช้ามันมั่วแห้งงุดหงิดหลายว่ามันให้ลูกพาไปหาหมอซ่อมเบิ่งอีกก่อนว่าซั่น
เออ
บ้านข่อยก็ไปเอายาหมอมรกตหยอดแล้วข่อยก็นอนอีกกลางเว้นข่อยนอนหลับตาให้ยามันซึมอะนะ
อืม
เดี๋ยวเห็นจักหน่อยก็ยังมั่วหลายอยู่
หยอดอีกมื้อแลงก็เช้า
คนบ่ถึก บ่คือกัน <laughs> เออหมอชาวบ้านสิ
จะสมว่าแกล้งดีดี
มันถึกเออ มันแล้วแต่จะถึกคน
ตอนนั้นเราก็ยังหยอดให้เบิ่งผู้อีสานมุกเจ้า
นั่นล่ะเขาหยอดแล้วมันบ่เติงเขาก็แล้วแต่เขา
อ้าว
เขาเติงเออหนูให้แม่กินคักๆเบิ่ง <laughs> มาอืดอึ้งลืงเด้อยาย
พอแล้วกินหลายแล้วมันนั่น
มันอันนั้นมันอันไหน มันแซ่บว่ะมันสิแซ่บแข็ง <laughs> มันจิเบิด บ่แม่นดอกกินหลายดอกมันสิเบิด <laughs> มันบ่นั่นก็ใส่ตู้เย็นไว้นั่นตั่วกินโลดยายอ่ะเดี๋ยวมื้อรุ่นข่อยจั่งกินอีกบ่มันคักๆมันหายอยากมันไปข้างนึงโลดมันหยังเหี้ยมันตากลมมันกิ้งโลด
กินไหมลูก
นั่นล่ะ
แม่กินได้เทีเดียวเท่านั้นล่ะบาดหลังแม่ก็บ่อยาก
แกมันหายอยากนี่แหละว่าติ
อิ่มบาทเดียวเลยอิ่ม
ก็เอาให้มันอิ่มนั่นตั่วเนาะ มันจะได้หายอยาก ปีที่แล้วฮอดก็บ่ได้กิน บ่ลดเลยอ่ะปีที่แล้วอ่ะโอ้
บ่ได้กิน 2 ปีบ่ได้กิน
2 ปีพุ่นติ
หน่อยไป2 ปีแล้ว
ไม่ไปไกลปีก่อนก็ซื้ออยู่บ่แม่นบ่ยาย
อืม
บ่ได้ซื้อเลยเนาะ
อืมบ่ได้ซื้อ
อ๋อ
ซื้อได้ตอนอีน้อยมาที่แรก
เออ
แม่บ่ให้มันกินหลายย้านมันตาย
เออโอ้พี่น้อยเรามาอยู่เนาะเออ
อืม บาดหลังมันก็แพงขึ้นแพงขึ้น
อืม กิโลต้อง200ซื้อบ่ลง ปีนี้ยังว่า อันนี้เด้ ยังว่าลงมา120อยู่เด้ อันนั้นแล้วก็ย่วงมันอันนั้นแหล้ว เอาอะไรแม่ก็กินดิกินให้มันหายอยาก กินมันคักๆโลดแม่นหยังมันบ่ตายดอก <laughs> บ่ตายดอกตายกับเขา <laughs> อิ่มอิ่มอิ่มตายหมด
กินทุเรียนตาย
อิ่มทุเรียนเอามัน
พ่อเรากินมา
คักๆ
เบิดบ่ลูกไง
เฒ่า เฒ่ามาแล้วมันสิกินได้หลายปานใดติ
เออหนูกินอันเดียวนึง
อืมมันบ่ได้มันบ่นึกอยากไงแม่ มันบ่นึกอยาก คักบ่หายอยากบ่